สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมได้ ทำอันนี้มานะครับนั่นก็คือ หมูสับคั่วไข่ใช่ไหมที่เขาเรียกแล้วก็ผมก็ได้ทำ น้ำพริกหมู นะครับผมก็ดูจาก TikTok นั่นแหละคือส่วนนี้นะครับน้ำพริกหมูเนี่ย นี่ผมได้ทำมาก็ตักมานิดหน่อย นี่น้ำพริกหมูที่ผมได้ทำมา ก็จะประมาณนี้นะฮะ อุ้ย แล้วก็ส่วนไข่นะครับก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีลูกชิ้น ทอด นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำนี่ โทษทีนะครับไม่มีถ้วยใส่ พริกน้ำปลามาด้วย คือเอามา กินกับนั่นแหละพริกน้ำปลาแล้วก็ซอสมะเขือเทศด้วยนะครับที่จากคลิปที่แล้วมันเหลือมันเยอะนะครับ อ๋อแล้วผมก็มีตัวนี้ด้วย แคบหมู นะครับก็จะมากินกับนะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนี่แคบหมูก่อนละกัน โอเคฮะ มาลองชิมไข่คั่วพริกเกลือก่อน รสชาติเป็นยังไง ก็ดูจากในคลิปเหมือนเดิมนั่นแหละทำตามเขานะครับ แอบเค็มไปหน่อย สงสัยผมใส่ซอสเยอะเกินไปนะครับ มาลอง น้ำพริกนี่ด้วยผมทำ ยังไม่ได้ชิมเลย น้ำพริก กับไข่คั่วพริกเกลือ นี่ น้ำพริกอร่อยดี แคบหมู ลูกชิ้นทอด เดี๋ยวมาลองกับพริกน้ำปลานะว่าจะเป็นยังไง ราดลงไป เอาส่วนไหนส่วนนี้แล้วกัน หมูสับเน้นๆครับทำเอง แต่ว่า ก็แอบเค็มไปหน่อยนะครับ คำโตๆ My God กับพริกน้ำปลาเข้านะครับ อร่อยเลย นะ เดี๋ยวขออนุญาตราดอีกนิดหนึ่ง นี่ พริกเน้นๆทั้งพริกแดงพริกเขียว แล้วก็ลูกชิ้น เมนูพวกนี้คือ ต้องมีน้ำด้วย ติดคอ มัน ไม่มีน้ำซุปไง ดูคำนี้นะครับ ทั้งพริกทั้งอะไร เยอะเลย สุดยอดกินกับหมู เข้ากันมาก เรื่องปลาก็ คือเข้ากันมากอะ น้ำพริกนี้ก็อร่อย โอเค เดี๋ยวเรามาลองแบบ ใส่ซอสมะเขือเทศกันดีกว่ามันจะรสชาติเป็นไง ว่ามันจะเข้ากันไหม นี่ ใส่นิดเดียวพอ ใส่นิดเดียวพอนะครับ มาลองกันเลย ให้ดูคำนี้ ให้ดูคำนี้ ซอสมะเขือเทศ มันจะมีความเปรี้ยวของมันใช่ไหม แล้วรู้สึกว่ามันแปล แบบมันไง อร่อยนะแต่ว่าก็ สู้พริกน้ำปลาไม่ได้ พริกน้ำปลาคือเยี่ยม แคบหมูด้วย อันนี้คือ เมนูง่ายๆเลย เมนูง่ายๆข้าวล้นจาน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าผมจะกินหมดไหมอ่ะ คือ ผมเป็นคนชอบกินนะ แต่ว่า กินจุกจิกเนี่ยได้ตลอดเลยแต่ว่ากินแบบเนี้ย คืออัดเข้าไปเยอะๆแบบเนี้ย ไม่รู้ดิผมกินไม่ค่อยหมดอ่ะ เผ็ด พริกน้ำปลาเผ็ด ดูเนื้อ ออกมาละ ขออนุญาต โอ้ย แสบคักแสบคัก เริ่มอิ่มแล้ว พริกเผ็ดมากอะจริง มาครับ คำสุดท้ายแล้วกัน อิ่มมากเลยอะ ผมไม่รู้ดิผมอิ่มไวมากเลยอะ มา คำสุดท้าย พริกเน้นๆจุกๆ คำนี้ ไม่โฟกัสอีก มอบให้คุณผู้ชมครับ พริกเน้นๆจุกๆมา โอเค พอแล้ว อิ่มมากนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับอาหารวันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ก็คือ หมูสับคั่วไข่แล้วก็ผมก็น้ำพริกหมูสับที่ทำตอนเช้ามากินกับด้วยแล้วก็มี แคบหมู แล้วก็ มีฮอทดอกหรือลูกชิ้นทอดสีแดงๆนะครับแล้วก็มีซอสมะเขือเทศ เป็นเมนูง่ายๆที่ใครทำตามก็ได้นะครับ คือถ้าใครอยากทำตามก็ ไปทำกันได้นะเพราะว่าผมก็ดูจากในคลิปนั่นแหละ กินกับ พริกน้ำปลาคือ very good เลยแต่กินกับซอสมะเขือเทศไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันออกเปรี้ยวๆไง โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปกินอะไรก็รอติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย